สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
มีรายงานว่าตำรวจได้มีการออกหมายเรียกนายยืนยงโอภากุลหรือแอ๊ดคาราบาวเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในกรณีหมิ่นผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีกลางเวทีคอนเสิร์ตโดยจะมีการเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ 25 ตุลาคมนี้ โดยเพื่อตรวจเอกสารหลักฐานสำนวนคดีที่นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีมอบอำนาจแต่งตั้งให้นายเดชะสิทธิสุดหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมด้วยนายสรวุฒิแสนเทศ นิติกรชำนาญการสำนักงานจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นตัวแทนนำเอกสารหลักฐานพร้อมคลิปวิดีโอให้ดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษกับนายยืนยงโอภากุลหรือแอ๊ดคาราบาวในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาให้เรียบร้อยก่อนสรุปสำนวนคดีส่งพนักงานอัยการจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป พลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธรรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7บอกว่าเบื้องต้นจากการสอบสวนผู้เสียหายนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งทางพนักงานสอบสวนได้เดินทางไปสอบสวนในช่วงเช้า เพื่อตรวจสอบสำนวนคดีเรียบร้อยดีในส่วนของนายปิยพจน์เกียรติชูสกุลหรือกำนันพุกก็เรียบร้อยดีคดีนี้ตำรวจไม่มีความหนักใจทำแบบตรงไปตรงมาเพราะคลิปหลักฐานเด่นชัดคดีเป็นความผิดศาลแขวงสามารถยอมความได้แต่ในส่วนคดีตำรวจก็ต้องว่ากันไปสำนวนต้องเรียบร้อยรัดกุมส่วนคู่กรณีจะมีการพูดคุยเจรจากันทำได้โดยได้ออกหมายเรียกเชิญตัวนายยืนยงโอภากุลหรือแอ๊ดคาราบาวศิลปินเพลงเพื่อชีวิตเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ 15 ตุลาคมนี้เวลา 9 นาฬิกา ขณะที่นายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอให้ความรู้ถึงกรณีดังกล่าวที่ตำรวจจะมีการออกหมายเรียกแอ๊ดคาราบาวซึ่งหลังจากนี้อาจจะมีความผิดหรือไม่จะมีการสู้คดีหรือจะรับสารภาพรวมถึงทางเลือกในการดำเนินคดี
สวัสดีครับผมทนายเดชาเมื่อเช้าดูข่าวตำรวจออกหมายเรียกแอ๊ดคาราบาว รับทราบข้อกล่าวหาคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณากรณีคุณแอ๊ดไปวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงกับผู้ว่าสุพรรณบุรี พี่น้องประชาชนถามว่าการออกหมายเรียกคืออะไรการออกหมายเรียกคือหมายของเจ้าพนักงานนะครับเจตนารมณ์ของการออกหมายเรียกก็หมายความว่าเรียกผู้ต้องหาไปรับทราบข้อกล่าวหา หลังจากนั้นผู้ต้องหามีทางเลือกหลายทางในการที่จะ พูดคุยกับพนักงานสอบสวนหนึ่ง ไม่ให้การใดๆเลยขอให้การชั้นศาลก็ได้ ให้การรับสารภาพว่าทำผิดจริงก็ได้ ให้การปฏิเสธก็ได้ หรือให้การ ภาคเศษแบ่งรับแบ่งสู้ก็ได้ ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะครับคุณแอ๊ดคาราบาวว่าจะ รับสารภาพปฏิเสธแบ่งรับแบ่งสู้ก็แล้วแต่ นะหน้าที่ของ ผู้ต้องหาหากไม่ได้ทำความผิดก็ปฏิเสธ ยกเหตุผลแห่งการปฏิเสธว่าเราพูดไปเพราะอะไร เข้าใจผิดสำคัญผิดบันดาลโทสะ ป้องกันตัวเองหรือมีความจำเป็นอะไรอย่างไรที่มีเหตุในการยกเว้นโทษวิพากษ์วิจารณ์ผู้ว่าสุพรรณบุรีในฐานะเป็นบุคคลสาธารณะหรือเป็นข้าราชการเกี่ยวกับการบริหารราชการโดยสุจริตหรืออย่างไรแล้วแต่ นะ คุณแอ๊ดคาราบาวถูกพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาก็เป็นเพียงถูกแจ้งข้อหายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าคุณแอ๊ดนั้น กระทำความผิดจริงนะ คดีนี้เป็นความผิดต่อส่วนตัวทางออกมีหลายทางหนึ่ง ตกลงกันได้ผู้เสียหายถอนคำร้องทุกข์ นะหรือ ทำยอมชดใช้ค่าเสียหายเยียวยานะครับหรือสู้คดีเพื่อให้ชนะคดีทำได้หลายอย่าง ก็อยู่ที่คุณ แอ๊ดคาราบาวนะครับ ว่าคุณจะตัดสินอย่างไร นะขึ้นอยู่กับผู้ต้องหานะครับเห็นว่าข้อกฎหมายดีมีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ